บ่สูงบ่ยาวคือผัวชาวบ้าน
สวัสดีครับ วันนี้ทางร้านอดุลเดชโปรเจคเตอร์นะครับผมได้นำนะครับสินค้าจากทาง
ไปเลี้ยง
BenQ กันบ้างนะครับ มาทำการรีวิวให้รับชมกันนะครับโปรเจคเตอร์ BenQ รุ่นนี้ก็จะเป็นนะครับ TK800M นะครับความละเอียดภาพเป็น 4K HDR เลยนะครับ
ยามใดก็ไป แรมไปแจกไปแถมแดนเซอร์ให้ไง
ความสว่างถึง 3,000 ลูเมนนะครับผม เดี๋ยวเราจะให้รับชมนะครับ
ใหญ่ นักเรียนลูกบ้านแฮงบ่ได้
ว่าภาพสวยขนาดไหนนะคร
เอาไปัเทิ
บเดี๋ยวขอปรับเปลี่ยนวิดีโอนิดนึงนะครับ
น ให้มันใหญ่กว่าเก่า เอาผัวไปเทิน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 
ชมภาพสวยๆจาก BenQ กันได้เลยนะครับ อันนี้ดูในห้องนอนนะครับสร้างห้องนอนเล็กๆนะครับแต่ให้เป็นโรงหนังใหญ่ๆนะครับดูกันในครอบครัวนะครับ
มาพวกเอาสูงใหญ่ยาว
ดูความสวยของภาพความลึกของภาพนะครับของโปรเจคเตอร์
คือสี
4K BenQ นะครับผมรับประกันได้เลยครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ
สิดีขนาดเราใจผู้สาวสิไปยังฮะฮ่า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 พอไปก็ห่วงเงาเงาพ่อละน้อม
ดูมิตินะครับของภาพนะครับความดำความลึกของภาพมีหมดเลยนะครับผม
แล้วเอาผัวไปเธอ
นะฮะ ฉากสีสันนะครับ BenQ นะครับ TK800M นะครับ ความละเอียดภาพเป็น 4K นะครับ เป็น HDR เลยนะครับผม ดูสีสันนะครับสวยงามมากๆเลยนะครับ เหมาะสำหรับฉายหนังในห้องนอนนะครับหรือไว้สำหรับดูฟุตบอลนะครับผมบอกเลยครับว่าสีสนามสดมากๆเลยนะครับ นี่ฮะ ติดใจเลยครับสำหรับ BenQ เครื่องนี้ครับ ความสว่างถึง 3,000 ลูเมนนะครับผม ดูในห้องนี้ไม่ต้องกลัวเลยนะครับผมเปิดไฟฉายได้เลยนะครับ ดูหนัง 3D ได้ด้วยนะครับ ขอให้มีแว่นจากทาง BenQ นะครับ ดูนะความเนียนความลึกของภาพความ smooth ของภาพ
น้องเป็นผู้สาวที่ทนแดดทนฝน
เดี๋ยวเราจะเปิดไฟให้ชมเลยนะครับว่าสู้แสงได้สบายนะครับ
ลมพัดกับน้องอยู่เด้ออายน้องบอกเคยสนว่าอายเป็นคนหลายใจ
เปิดไฟเลยนะครับผม
แค่ได้เว้านำได้ฮักได้ฝันก็พอแล้วถ้าแม่นน้องเป็นกกบักขามใหญ่หรือบักขามอ่อน
นะฮะ นี่เราเปิดไฟในห้องเลยนะครับเห็นหมดทุกอย่างเลยนะครับ
น้องก็สิยอมเพื่อไอหานมองงาทาม แม่นอายมีไผอยู่ในใจแล้ว
สู้แสงได้สบายเลยครับ
น้องก็บ่สนสิบ่สนใจ
นี่เปิดไฟกลางห้องเลยครับ ดูหนังเปิดไฟกันได้เลยนะครับไม่ต้องกลัวว่าเครื่องไม่สู้แสงนะครับ
สิไปอยู่ใส่น้องสิเป็นคนบังแดดสิบ่ให้ไอเลียแดดสิบ่ให้แดดเลียอา
ความสว่างถึงตั้ง 3,000 ลูเมนนะครับผม สบายๆมากเลยนะครับ
สิไปทางใดบ่ยอมให้ฝนตกใส่สิคอยเป็นกำลังใจถ้า
หรือจะเอาไปสำหรับเป็นโปรเจคเตอร์ present ได้เลยนะครับในห้องประชุมนะครับ
อายแบบนี
นะฮะตัวหนังสือคมชัดมากๆเลยครับเพราะความละเอียดภาพเป็น
บ่
4K เลยนะครับ
ได้เฮ็ดหยังแล้วอายพอใจน้องก็แสนสิ happy
นะฮะ
อยากได้อีหยังก็ให้ไอซีซีซีน้อง
สีสันสุดยอดนะครับ สนใจนะครับทำห้องนอนโรงหนังนะครับทำห้องนอนเล็กๆนะครับเป็นโรงหนังใหญ่ๆแบบนี้นะครับ
ไป สิยอมเป็นแฟนน้องบ่ เบิ่งดูอา
โทรมาสอบถามพูดคุยกับอดุลเดชโปรเจคเตอร์ได้เลยนะครับผม
มาลองจับเบิ่งเด้อค่ะมาลองบังเบิ่งเด้อค่ะมาลองเบิ่งเด้อแล้วอายสิ
เรามีสินค้าดีมีคุณภาพนะครับ จากทาง Epson Panasonic BenQ นะครับ
มาหักกันเบิ่งเด้ออายไว้ได้ถูกได้เด้ออาย
นะฮะ ถ้าอยากได้โปรเจคเตอร์แสงสีสวยๆแบบนี้นะครับ
รับรอง ถูกใจแล้วอายสิตี
Panasonic นะครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเหมือนกันนะครับผม
ใจน้อง
นะครับสนใจสั่งซื้อโปรเจคเตอร์ BenQ นะครับ TK800 กันได้เลยนะครับ ชมภาพสวยๆกันไปก่อนนะครับ ดูครับมิติความดำความลึกของภาพนะครับมีหมดเลยนะครับ
เป็นผู้สาวที่ทนแดดทนฝน
เราให้ชมตัวเครื่องกันอีกรอบหนึ่งนะครับ
ขนาดลมพัดกับบ่ปลิวเด้ออาย
นี่ครับสีสันสวยงามนะครับ
น้องบอกเคยสนว่าอายเป็นคนหลายใจ แค่ได้เว้านำได้ฮักได้ฝันก็พอแล้วถ้าแม่นน้องเป็นกบบักคักแม่
นะครับ TK800M นะครับ
ออมน้องก็สิยอมให้อายหานมองงาทาม
รุ่นนะครับ
แม่นอายมีไผอยู่ในใจแล้วก็ตามน้องก็บ่สนสิบ่สนใจ
นี่นะครับในชมนะครับโฟกัสหน่อย
สิไปเที่ยวไสน้องสิเป็นคนบังแดดสิบ่ให้อายเลียแดดสิบ่ให้แดดเลียอายสิไปทางใดบ่ยอมให้ฝนตกใส่สิคอยเป็นคนรับใส่ข้างๆอายแบบนี้
นี่เลยนะครับเป็น 4K HDR กันเลยนะครับ ขอจบการรีวิวจากทางร้านอดุลเดชโปรเจคเตอร์ไว้เท่านี้นะครับ
เฮ็ดหยังแล้วอายพอใจน้องก็แสนสิ
กดติดตามที่ Facebook อดุลเดชโปรเจคเตอร์ได้เลยนะครับหรือว่ากดติดตามทาง YouTube ได้เลยนะครับ
ถ้าเฮ็ด
เรามีสินค้าดีมีคุณภาพหลากหลายค่ายนะครับเราจะทำการรีวิวนะครับให้ชมกันจะได้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อนะครับ ในการเลือกซื้อโปรเจคเตอร์สำหรับไว้ดูหนังนะครับเป็นแนวทางนะครับที่ดีสำหรับพี่ๆเพื่อนๆจะได้ตัดสินใจกันนะครับ หรือสนใจโทรมาสอบถามกันที่ 0952475934 นะครับ 0952475934 ได้เลยนะครับสวัสดีครับ
น้อง